กลับเข้ามาช่วงนี้ตามกันต่อนะฮะเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีข้อเรียกร้องให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะ ผมไม่ต้องอ่านซ้ำเพราะว่าทุกรายการอ่านมาหมดแล้วเอาสาระสำคัญเนี่ยนะฮะนายทักษิณก็บอกว่ามันมีเรื่องดราม่านะฮะก็
ค่ะ อืม
ถกเถียงกันมา สองสาม วัน
อืม
ถกเถียงจากประเด็นไหนล่ะฮะนายทักษิณไม่ได้เขียนนะว่าถกเถียงมาจากประเด็นไหนแต่นายทักษิณรู้ไหมว่าการที่มันถกเถียงเนี่ยถกเถียงจากการที่กรณีพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
โดยนายชัยเกษมนิติสิริเนี่ยนะครับได้มีการออกแถลงการไงออกแถลงการว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยจะผลักดัน
อืม
เอาเรื่องของการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนั้นเข้าสู่วาระในสภา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นคำเรียกร้องของพี่น้องประชาชนเขียนวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนั่งกัน หกเจ็ด คนหน้าสลอนเลย แถลงข่าว
ค่ะ
นะฮะจะดำเนินการเรื่องนี้แน่นอน
อืม อืม
นะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันว่าอ้าวนี่ไงพรรคเพื่อไทยเปิดหน้าเปิดตัวแล้ว
อา ชัดเจนอะไรอย่างงี้อืม
อ่าชัดเจนนะครับนี่ฮะภาพมีอยู่
ค่ะ
ทีมงานมีภาพอยู่นั่งแถลงชัดเจนก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อยู่ๆนายทักษิณเนี่ยครับมาหักหน้าคุณชัยเกษมเลย
ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่มีปัญหาไม่ต้องยกเลิกแต่ปรับกระบวนการ
อืม
ปรับกระบวนการในการพูดคุยโน่นนี่นั่นว่ากันไปแหละนะฮะว่ากันไปเอาเป็นว่าคือคุณชัยเกษมป่านนี้เนี่ยครับอาจจะต้องนอนหยอดข้าวต้มแล้วแมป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 เลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหทำเพื่อ ทำเพื่อ
เฮ้อ
ไม่รู้เพื่อใครแหละฮะ
นั่นน่ะสิ
จะเพื่อไทยหรือเพื่อนายผมไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เชื่อว่าคุณชัยเกษมคงไม่ได้อยู่ๆแล้วนั่งเทียนเขียนขึ้นมาเอง
ถูกต้อง
ว่าผมต้องเขียนแบบนี้แหละออกแถลงการแบบนี้เพราะไม่ได้ออกแถลงการในนามของคุณชัยเกษมนะ
เออ ใช่ค่ะ
ออกแถลงการในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ เออแล้วทำไมอยู่ๆเนี่ย
อืม
คุณทักษิณทำแบบนี้
กลับลำเชียว
โอ้โห ถ้าผมเป็นคุณชัยเกษมนะ
นี่ค่ะ
มันถึงกับกระอักเลือดเลยนะ
น้ำตาตกในค่ะตอนเนี้ย
น้ำตาตกใน
เออ
นะครับตกลงแล้วเนี่ยโดนด่าอยู่คนเดียวไปถามคุณสุทินคุณสุทินก็โบยไปให้
ให้คุณชัยเกษมนี่แหละ
คุณชัยเกษมอธิบาย
ใช่
เราตั้งประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าเอ๊ะมันแปลงแปลงมันแปลกแปลกเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ใช่ เออ
คุณชัยเกษมโดนไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับปรากฏว่าพอคุณทักษิณเนี่ยเขียนปุ๊บนะโอ้โหโลกออนไลน์ร้อนชาบิดาแห่งสลิม บิดาแห่งสลิมนายทักษิณนั้นเป็นบิดาแห่งสลิมนะฮะบางคนบอกว่าสู้ไปกราบไป
แม่
ด่าไปกราบไป
ค่ะ
โอ้โห เต็มไปหมดอย่าให้ผมได้อ่านเมื่อคืนเนี่ยตอนแรกตั้งใจอาบน้ำอาบท่าคุณผู้ชมเตรียมข่าวทุกอย่างไว้เรียบร้อย
ค่ะ
กะว่าสี่ทุ่มผมนอนหลับแน่สบายอกสบายใจพอเจอโพสต์นี้เป็นไงรู้ไหม
ทำไมคะยาวเลย
ไถดูคอมเมนต์ครับโน่นฮะกว่าจะได้นอนเกือบตีหนึ่งฮะ
โธ่
เพราะว่าอ่านคอมเมนต์คนในโซเชียลมีเดียที่เขากำลังสรรเสริญนายทักษิณชินวัตร
โอ้โห
กันเป็นวรรคเป็นเวรเลยฮะ
ค่ะ
โอ้อ่านแล้วผมมันในอารมณ์นอนไม่หลับเลยฮะ
แล้วเขามีเขามีแฮชแท็ก ส่วนตัวด้วยนะเป็นแฮชแท็กแบนทักษิณซะแล้ว
มีว่า เอาถูกแบนเสียเรียบร้อยนะฮะ
เอาอ่านทัวร์ลงนี่แหละค่ะไม่ใช่แค่นี้นะคะคือทางด้านของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนี่ก็บอกว่าผิดหวังเหลือเกินนะโพสต์ Facebook บอกว่าผิดหวังแล้วก็เหลือเชื่อเลยที่นายทักษิณเนี่ยโพสต์ข้อความแบบนี้แล้วก็ร่ายยาวไปแล้วก็มีวาทะอยู่วาทะหนึ่งที่เขาดึงมาเขาบอกว่าให้คุณผู้ชมได้อ่านเลยเนี่ยหนึ่งในวาระของเขาก็คือการถอดกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจากประมวลกฎหมายอาญาประเทศไทยไม่สามารถอ้างความเป็นประชาธิปไตยได้ตราบใดที่ยังมีการขู่จะเล่นงานด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนี่คุณสมศักดิ์เนี่ยโค้ดข้อความนี้มาใครคนใดคนหนึ่งเคยพูดเคยพูดเอาไว้ก็ใครคนนั้นก็คือนายทักษิณนี่เองก็เลยบอกว่าเนี่ยผิดหวังเหลือเกินนะมามีทั้งเรื่องของบอกว่ากฎหมายเนี่ยไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแหมนายสมศักดิ์เจียมนี่
เอาสมศักดิ์แล้วเอาให้สมยศอีกสักคนหนึ่งน้องมวย
สมยศก็เหมือนกันนี่ก็บอกว่า คือเรื่องของกรณีแบบนี้เนี่ยอยากที่จะให้นายทักษิณเนี่ยระลึกชาตินิดหนึ่งนะลืมไปหรือเปล่าว่าอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณเนี่ยที่ทำงานให้พรรคเพื่อไทยเต็มที่ในช่วงวิกฤตของพรรคโดนกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองจนต้องลี้ภัยไปต่างแดนอีกคนหนึ่งพันเอกอภิวรรณวิริยชัยอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็มีการถูกกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองจนต้องไปตายอยู่ต่างแดนอ่ะอีกคนหนึ่งคุณจักรภพเพ็ญแขก็ถูกกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อีกหนึ่งท่านคุณสุนัยจุลพงศธรก็ระเหตุไปอยู่อเมริกาคือคนเหล่านี้เนี่ยนะคะบอกว่าทักษิณลืมไปหรือเปล่าว่าพรรคเพื่อไทยคือหัวใจประชาชนแล้วก็ลืมไปแล้วใช่ไหมกับสโลแกนที่ว่าประชาชนคิดเพื่อไทยทำ
อืม ในขณะที่คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมา บอกเลยนะฮะ ออกมาเลยบอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ การที่นายทักษิณออกมาพูดแบบนี้นี่คือเห็นธาตุแท้ได้อย่างชัดเจน ว่านายทักษิณนั้นเป็นคนสับปรับ เป็นคนสับปรับเข้าใจคำว่าสับปรับไหม
ค่ะกลับกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เออเป็นคนที่แบบ เชื่อไม่ได้อะนะครับเชื่อถือไม่ได้เพราะหลังจากที่นายชัยเกษมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยออกแถลงการในการที่จะนำเอาเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกเข้าสู่สภาตามสิ่งที่บรรดาม็อบสามกีบเรียกร้องมาโดยตลอดนั้นต้องถามกลับไปยังนายทักษิณว่านายชัยเกษมคิดเองทำเองอย่างนั้นหรือซึ่งไม่มีทางที่นายชัยเกษมจะกล้าทำอย่างนั้นเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยถูกกำกับโดยนายทักษิณมาโดยตลอดใช่หรือไม่
ค่ะ อืม
นะฮะคุณแรมโบ้ถามว่าใช่หรือไม่
ค่ะ
ดังนั้นการที่นายชัยเกษมออกแถลงการมาในนามพรรคแบบนั้นแสดงว่าต้องได้รับไฟเขียวจากนายทักษิณแล้วแต่หลังออกแถลงการก็เห็นปรากฏการณ์คนทั้งประเทศสาปแช่งกลด่าพรรคเพื่อไทยทั่วสารทิศพรรคการเมืองต่างๆองค์กรต่างๆต่างแสดงจุดยืนชัดเจนไม่เอาด้วยกับพรรคเพื่อไทยนายทักษิณเลยจะกลับลำแต่คงไม่ทันแล้วเพราะเวลานี้ประชาชนคนไทยเข้าหูตาสว่างแล้วว่านายทักษิณและลิ้วล้อรวมถึงพรรคเพื่อไทยคิดอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ขณะที่กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้นี่เรามาเป็นเพลงเลยนะ
ค่ะ <laughs>
กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้เพราะเวลานี้มวลชนสามกีบก็ไม่เอานายทักษิณและพรรคเพื่อไทยเห็นได้จากคอมเมนต์บน เฟซบุ๊ก ฝ่ายที่เคยสนับสนุนแถลงการของพรรคเพื่อไทยที่ลงนามโดยนายชัยเกษมนั้นก็เข้าไปรุมด่านายทักษิณกันเต็มไปหมดดังนั้นการที่นายทักษิณออกมาเขียนแบบนี้ยิ่งทำให้เห็นถึงสันดานของนายทักษิณว่าเชื่อไม่ได้ พร้อมที่จะหักหลังใครก็ได้เพื่อทำให้ตัวเองนั้นดูดีหรือมีอำนาจแม้แต่กับนายชัยเกษมที่คอยรับใช้นายทักษิณก็ไม่ไว้หน้าหักหน้าได้ทันทีตอนนี้นายชัยเกษมเองคงต้องนอนเลียแผลเพราะก่อนหน้ายอมให้ประชาชนด่ามาสามวันเต็มๆไม่ออกมาพูดแต่พอนายทักษิณออกมาหักหน้าแบบนี้ยิ่งเจ็บเข้าไปอีกก็ไม่รู้จะบอกนายชัยเกษมอย่างไรดีตนก็ขอให้โชคดีเพราะเจ็บแล้วไม่เคยจำในขณะที่นายทักษิณจะโจมตีว่าปัญหาอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมสิ่งที่ต้องถามนายทักษิณว่าที่ผ่านมาหูตาคุณพร่ามัวด้วยกิเลสตัณหาทำให้ไม่เคยรู้หรือเคยเห็นหรืออย่างไรว่าพวกม็อบสามกีบนั้นกำลังคุกคามจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันอยู่ตลอดเวลาหรือตาบอดที่ไม่เคยเห็นภาพข้อความที่คนเหล่านั้นกระทำต่อสถาบันหรืออย่างไร
โอ้โฮ <chuckles> อืม
เวลานี้นายทักษิณควรจะอยู่เงียบๆเลี้ยงหลานเสียจะดีกว่าเพราะยิ่งเคลื่อนไหวมันยิ่งทำให้ประชาชนเห็นธาตุแท้ว่าเป็นคนอย่างไรเวลานี้ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศประเทศกันก็หลายคนแล้วถ้ายังไม่หยุดระวังเอาไว้ลูกหลานก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนตัวเองเข้าสักวัน
โอ้โฮ
นี่ฮะคุณเสกสกลฟาดหนักๆไปยังนายทักษิณนะครับเอา
นี่ค่ะ ค่ะ อา
มีบางคนบอกว่าเอาก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางด้าน นายทักษิณเลย
อืม
พรรคเพื่อไทยก็ตั้งโต๊ะแถลงแล้วนี่ว่าจะแก้วันนี้หัวหน้าพรรคว่างอย่างไรครับน้องมวยครับ
มาเองเลยค่ะ คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยนะคะไม่ได้มีการแสดงจุดยืนนะไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองซะหน่อย แล้ววันนี้ก็มีการประชุมค่ะหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยเอาไปฟังในสิ่งที่หมอชลน่านพูดหน่อยค่ะ
เราไม่เคยบอก เราไม่เคยบอกเราไปอ่านแถลงการชัดเนี่ย เรายินดีรับข้อเสนอ นะครับซึ่งทางน้องๆเยาวชนเขาต้องการเสนอที่จะแก้ไข หรือจะยกเลิกอะไรก็แต่รับมาหมด เราไม่ได้เป็นผู้เสนอนะเราเป็นผู้รับ เราเปิดช่อง สิ่งที่เรามองเนี่ยอย่างพี่พูดไปเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้เราไม่รับเนี่ย มันจะเกิดการประทะ มีความแตกต่างหลากหลายมาก ความแตกต่างตรงนี้หรือความเห็นต่างตรงนี้มันจะเกิดผลเสียตามมาซึ่งเขาใช้เป็นข้ออ้างประจำในการที่ยุติปัญหาโดยการยึดอำนาจอย่างนี้นะครับ น้องสังเกตไหมทำไมเขารู้อยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรใช้แต่เขากลับใช้อ่ะ พี่ยังคิดอยู่ลึกๆอ๋อนี่เป็นเหมือนกับ การบริหารจัดการ แย่เข้าไปแย่เข้าไป จับกุมคุมขังก็เกิดการต่อต้าน พอเกิดการต่อต้านก็เกิดการปะทะ เขาก็ใช้อำนาจ ตัดสินอันนี้เนี่ยนี่ไม่ชอบแน่ วิถีสภาเนี่ยประชาธิปไตยที่สุดมาพูดคุยกัน จะทำออกอย่างไรก็แล้วแต่กระบวนการของสภามีหลากหลายมาก เราไม่เคยบอก
อ่ะนะฮะไม่เคยบอกครับเราไม่เคยบอก
อืม
ว่าเราจะเป็นผู้ตั้งตัวในการที่จะแก้เรารับข้อเสนอ
เป็นงงเลยค่ะ
เรารับข้อเสนอรับมาแล้วเอาไปไหนครับคุณชลน่านเอาไปซุกไว้ใต้โต๊ะใช่ไหมครับ
เออ
แล้ววันนั้นที่นั่งกันหน้าสลอนแถลงข่าวมันหมายความว่าอย่างไรครับ
นั่นน่ะสิคะ เออแถลงการออกมาเนี่ยคืออะไร
มันคืออะไร ไม่ต้องอธิบายครับพรรคร่วมฝ่ายค้านหลายพรรควันนี้ก็ออกมาบอกนะครับบอกโอ้ยไม่เอาด้วย
อืม
ไม่เอาด้วยนะครับ ไม่เอาด้วยนะฮะรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลอย่างคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์
ค่ะ
นะบอกพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่เอาด้วยกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม ค่ะ
เอาละดูนะครับปฏิกิริยาหลังจากนี้นี่พรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังเล่นเกมอะไรไม่รู้โยนหินออกมา
ค่ะ
ชาวบ้านไม่เอาด้วยก็ลอยแพก้าวไกลโอ้โหก่อนหน้านี้ทั้งก้าวไกลทั้ง
อืม
ก้าวหน้าใช่ไหม
คณะก้าวหน้าใช
ออก่มาขอบคุณยกใหญ่พรรคเพื่อไทยโอ้โหสรรเสริญวันนี้หลังจากนี้คอยดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ